สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ใครที่โหลดแอปนะคะ โหลดแอป Canva ไว้ในเครื่องแล้วก็มาเปิดดูกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ เข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่า CANVA นะคะ แล้วก็ จะเห็นเป็นสีฟ้าตัว C แล้วก็ทำการติดตั้งนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้ง ก็ติดตั้งไปนะคะ ให้เสร็จแล้ว ถ้าใครติดตั้งแล้วนะคะ ในเครื่องก็จะ มีคำว่าเปิดนะคะ สีเขียวๆ แล้วก็กดไปที่เปิดเลยค่ะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ แอป นี้นะคะพอเราได้หน้าแอปเรียบร้อยแล้วนะคะเราลอง กดปิดไว้ ก่อนนะคะ จากนั้นเราเข้าไปที่ Youpik ของเรานะคะ ก็ไปเลือกสินค้ามา 1 ชิ้นนะคะ ตอนนี้พี่ดาเลือกเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ กดไปที่ เลือกอันนี้นะคะ เครื่องสำอางหลักเซตนี้ 999 บาทนะคะ กดไปที่ดาวน์โหลดนะคะปุ๊บนะคะ จากนั้นเครื่องก็จะดาวน์โหลดให้เราทันทีนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะเราจะได้คอมมิชชั่นอยู่ที่ 488.39 บาทนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรายังไม่ต้องแชร์นะคะ วันนี้พี่ดาจะพาเพื่อนๆทุกคนไปแต่งรูปกันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ไปหา Canva ที่หน้าจอมือถือของเรานะคะ แล้วเราก็คลิกไปที่ Canva 1 ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปหารูปแบบต่างๆในแอป Canva ได้เลยนะคะ ว่าเราจะ ใช้รูปแบบไหนในการจัดวางตัวหนังสือและก็รูปภาพของเรานะคะ ส่วนมากแล้วเขาจะจัดวางเป็นรูปภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมาดูกันเลยนะคะ ลองเลือกดูนะคะ มีแนวนอนแนวตั้งนะคะเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ดูที่ รูปภาพของเราได้เลยนะคะว่า น่าจะเหมาะกับอะไรนะคะ วันนี้พี่ดาก็จะเอาเป็นโพสต์ในอินสตาแกรมแล้วกันนะคะ เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะคะ ให้เราคลิกมาเลยนะคะ จากนั้น ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทุกอย่างจะขยับได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะขยับได้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่รูปภาพของเราลงไปณตรงนี้นะคะ โอเค อันนี้เราก็ใส่ราคาลงไปได้เลยนะคะ เป็น 999 นะคะ 999 ใส่คำว่าราคาด้วยก็ได้ ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะคะ ดูเก๋ๆดีนะคะ โอเค แล้วก็ตกลงนะคะ จากนั้นเราก็ขยายตัวหนังสือได้เลย ตามแต่ใจที่เราปรารถนานะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกที่จะดีไซน์งานของเรานะคะได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็เอาออกไปนะคะ เราก็เอาละโอเค แล้วก็ลองแต่งภาพดูนะคะว่า โอเคไหม 999 สีแดงจะสวยไหม ถ้าพี่ดาเปลี่ยนเป็นสีขาวจะดูสะอาดตากว่าไหมนะคะ แล้วก็ตกลงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เซตเครื่องสำอางราคา 999 บาทนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะพี่ดาก็จะแนะนำให้เขียนคำว่าส่งฟรีลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะคะ ไปที่ตัวหนังสือนะคะ แล้วก็เพิ่มข้อความของเรานะคะ แล้วก็เขียนไปว่าส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทาง เอาละตรงนี้นะคะ เราใส่ไปเลยเอาเป็นตัวหนังสือสีอะไรดี สีดำนะคะเอาเป็นสีดำไหมโอเคเอาเป็นสีดำนะคะ เอาเป็นสีดำนิดนึง เพื่อที่จะได้ตัดกันกับพื้นหลังนะคะ ก็ดูกลมกลืนดีนะคะ โอเค 999 นะคะ ส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตกลงนะคะ ตอนนี้เราก็มีเครื่องสำอางแล้วที่มีตัวหนังสือมีข้อความนะคะ หรือว่าเราจะใส่กรอบก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราลองไม่ใส่ดูนะคะ สวยไหมเอ่ย ก็สวยนะคะ ก็เอาแค่นี้ก็ได้นะคะ จากนั้นแล้วก็กดเครื่องหมายถูกมุมซ้ายข้างบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำรูปเนี่ยเข้ามาอยู่ในมือถือของเราได้ยังไง แล้วก็มาเซฟนะคะ ปรับแต่งใหม่นิดนึงเซฟโดยการกดเครื่องหมายนะคะ ลูกศรขีดลงนะคะ ก็คือการดาวน์โหลดนะคะปึ๊บ เพื่อนๆลองไป ใช้งานดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ จากนั้นแอปก็จะถามว่าเราจะเอาไปไว้ที่ไหนนะคะ แล้วก็มาเลือกไว้ในที่อัลบั้มโฟโต้ของเรานะคะ จากนั้นเราก็กดอัปโหลดปุ๊บ รอนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วโอเค เสร็จแล้วนะคะ รายละเอียดเครื่องสำอางใช่ไหม เราเข้าไปที่แอปอีกทีนึงนะคะ รายละเอียดเนี่ย เวลาเราจะไปลงMarketplace มันจะไม่มีรายละเอียดสินค้า นะคะ นี่เลย แต่ว่าในรูปนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนแล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ ปึ๊บ นี่ตรงนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้าอ่านปุ๊บ ก็จะเจอเลยนะคะ เรามาเข้ามาที่ นี่ เข้ามาที่ Facebook ของเราแล้วก็ไปที่ Marketplace นะคะ จากนั้นเราก็ เพิ่มสินค้าของเรา นะคะ แล้วเราก็มาเพิ่มรูปภาพนะคะ มาแล้วรูปที่เราแต่งนะคะ แล้วก็กดไป number one นะคะ แล้วก็เรียงกันมาเลยค่ะ โอเค ปึ๊บ ขอเปลี่ยนเน็ตนิดนึงนะ ตอนนี้เราก็มีรูปภาพนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อว่าอะไรอ่ะ เมคอัพ เครื่องสำอาง เดี๋ยวนะ เครื่อง โอ้ย เครื่อง สำอาง ขาย เป็นเซ็ต ถูก คุณภาพ ดี จาก โรงงาน โดยตรง มีจำกัด มีจำนวนจำกัดใส่ไปเท่าไหร่ดี 10 เซต สุดท้าย คุ้ม ค่า คุ้ม ราคา โอเค ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เราอาจจะใส่คำว่า อะไรดีอะ ด่วน อ๋อ เต็มแล้ว ไม่ใส่ก็ได้อะ แฮชแท็กได้ไหม ราคานะคะ 999 นะคะ หมวดหมู่ แล้วก็มาที่ แล้วก็เลือกหมวดหมู่นะคะว่าก็เป็นสุขภาพความงามนะคะ ปึ๊บ นี่ก็จะโชว์แล้วสภาพ ใหม่นะคะ แบรนด์ อะไรอะ CE Lady แบรนด์ CE Lady แบรนด์ CE Lady โอเค คำอธิบาย เซต เครื่อง สำอาง ราคา ถูก ลด กระหน่ำ ยกเซต ยกเซต 999 บาท ส่งฟรี เก็บปลายทาง แท็กเนี่ยก็คือเป็น keyword ที่ลูกค้าสามารถ ค้นหาเรานะคะ เช่น เครื่องสำอาง เหมือนเราติดแฮชแท็กนะคะ แล้วก็ ใบหน้า แต่งหน้า ผิวสวย ผิวสวย รองพื้น ใส่คำศัพท์ทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะ แป้งนะคะ รองพื้นแป้ง แล้วก็ลิปสติก แล้วก็ ลิปสติก แล้วก็อะไรดีอะ ใส่ลงไปให้เยอะที่สุดอะค่ะ เวลาลูกค้าค้นจะได้เจอของเรานะคะ จากนั้นก็ บอกให้ผู้ซื้อทราบว่าคุณต้องการจะส่งสินค้าถึงประตูบ้าน หรือต้องการผู้ซื้อมารับเอง ตรงนี้เราไม่ต้องติ๊กก็ได้นะคะ แล้วเราก็ โอเคละ มาเลือกจังหวัดนะคะ จังหวัดอะไรดี เอาเป็นภาคไหนดีนะ เอาเป็นภาค กลางดีไหม เป็น เอาเป็น กรุงเทพนี่มีแหล่งช็อปเยอะเนาะ เดี๋ยวเราเอาเป็น แถว อุดรดีกว่า อุดรราชธานีนะคะ ตกลง ถัดไป จากนั้นเราก็มาเลือกกลุ่มนะคะ กลุ่มที่เราจะแชร์ที่เราไปแฝงตัวอยู่นะคะ โอเค เราก็ติ๊กนะคะ ติ๊กเลือกกลุ่มของเราได้เลย ใครมีอะไรถามพี่ดาได้นะคะ inbox มาถามกันเลยนะคะ ตลาดนัดกลุ่ม ขายเครื่องสำอางแบรนด์ แล้วก็ติ๊กไปนะคะ อันที่เกี่ยวข้อง โอเค แค่นี้ก่อน แล้วก็ทำการเผยแพร่เลยนะคะ จากนั้นเราก็รอนะคะ เพราะว่า Facebook เนี่ยจะทำการตรวจสินค้าของเราก่อนว่าน่าจะเอา ไปขายได้ไหม ผิดกฎของเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะ สินค้าของพี่ดาก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ราคา 999 บาท โอเค กำลังพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะได้ขายหรือเปล่า จะได้ออนหรือเปล่านะคะ รอสักครู่นะคะ แล้วก็ไปตรวจดูโปรไฟล์ของเรา มีสินค้าอะไรบ้าง โปรไฟล์ร้านค้า นานนิดนึงนะคะ กำลังอัปเดตอยู่ เขาก็จะตรวจสอบของเรานะคะ ตอนนี้เราก็รอนะคะ เราก็รอถ้าเกิดว่าตรวจสอบเสร็จแล้วก็จะเป็นสีเขียวๆตรงนี้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอ ให้ on air นะคะ <laughs> ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็รีนะคะ รีดูนะคะ ทำง่ายนิดเดียวนะคะ มาดูสินค้าของเรา ตอนนี้สินค้าของพี่ดาก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี่ตอนนี้ก็อยู่ใน Marketplace เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ on เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่ากำลังมีการซื้อขายนะคะ คลิกดูได้เลย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอลูกค้าจะซื้อนะคะ เขาก็จะทักมาถามเรานะคะว่า สินค้าเรามีอะไรบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ นี่ได้ยกเซตหมดนี่เลย 999 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลย ถ้าใครยังไม่ ได้ซื้อยังไม่เปิดรหัส Youpiker นะคะ ก็ไปซื้อนะคะ 999 บาทส่งฟรีนะคะ บ๊ายบาย